3 เดือนยังไม่คว่ำเลยแม่กังวลแต่เขาเริ่มแอ่นตัวบ้างแล้วไม่นอนตะแคงแต่ต้องช่วยจำเป็นต้องกระตุ้นไหมจริงๆจะต้องบอกว่าก็ยังคงต้องกระตุ้นต่อนั่นแหละค่ะคุณแม่คะความพลิกหงายอ่ะจริงๆคือส่วนใหญ่อ่ะเจอที่อายุประมาณ 3-4 เดือนนะคะเนาะช้าสุดก็คือว่าไม่ควรเกิน 6 เดือนนะคะเร็วสุดนะคะที่เห็นเดือนครึ่งสองกระตุ้นของแม่โบก็คือว่าอย่างที่แม่โบบอกค่ะก็จะต้องมีของเนาะของเล่น นี่นะคะเนาะเนี่ยเราของเล่นหามาเขย่าทางด้านข้างอย่างนี้ใช่ป่ะลูกเราอ่ะโดยทั่วไปเวลาได้ยินเขาก็จะมองเขาอ่ะเห็นของนี้ใช่ป่ะมือเขาจะเริ่มไขว่คว้ามาเขาจะเริ่มแบบไขว่คว้าแบบมาเอาของเนี้ยเราก็วางของไว้ตรงนี้นะคะเนาะจากนั้นค่ะเราก็คือแบบเนี่ยทำขาลูกค่ะเหมือน feel แบบจะตะแคงนะคะเนาะจับสะโพกลูกหันมาแบบอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยดันตัวลูกนะคะ จังหวะที่เขาแบบจะคว้าหยิบของจะคว้าหยิบกุ้งกิ้งใช่ป่ะเราก็ดันสะโพกเขาอืดนิดเดียวแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าจะต้องบอกว่าการพลิกคว่ำพลิกหงายเนี่ย เด็กบางคนก็ไม่ชอบ บางคนคือเวลาที่แบบเขานอนคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วคือแบบเขาเห็นแค่แบบ มุมแคบๆเงี้ย บางคนก็แบบแม่หายไปไหนหายไปไหนเขาก็แบบอาจจะไม่ยอมได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราคือต้องฝึกกระตุ้นต่อนะคะ